إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ตักเตือนสั่งเสียแก่ตัวของผมเองตลอดจนบรรดาพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายว่า จงยึดมั่น จงมีหลักอะกีดะห์หลักความเชื่ออย่างถูกต้อง และจงมีความตักวา ความบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ เราทั้งหลายนั้น ต้องทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น หมัดแม้นว่าหลักอะกีดะห์ของเราหลักความเชื่อของเรา หลักศรัทธา เราถูกต้อง จากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้สอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้สอนกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม แน่นอนที่สุดแหละครับว่าสวรรค์ ก็คงไม่ไกลจากพวกเราอย่างแน่นอน และบวกกับการที่เรานั้นมีอามัลอิบาดะห์ที่ซอและห์ มีความบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ เดือนนี้เป็นเดือนรอญับ วันนี้ เป็นวันที่สิบเจ็ดของเดือนรอญับ ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับอาจจะมีพี่น้องของเรา บางกลุ่มนั้นได้ทำการละหมาดรอกอเอฟกัน และอีกไม่นานพี่น้องครับ มันก็จะมีหลักความเชื่อ ที่ปรากฏในหมู่ บรรดาพี่น้องมุสลิมของเรานั่นก็คือ การ เชื่อว่าค่ำที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนรอญับนั้น เป็นค่ำคืนอิสรอ เมียราจ เชื่อโดยที่ไม่ได้ลังเล ใดๆทั้งสิ้นขณะที่นักวิชาการนะครับเขายังต่างถกเถียงกัน ยังไม่มีความแน่นอน ว่าวัน ในการที่นบีนั้นอิสรอเมียราจมันตรงกับวันที่เท่าไหร่กันแน่ ก็ยังไม่ได้ตกผนึกกัน แต่พี่น้องบ้านเราก็ทำ ทำเสมือนกับว่า วันที่ยี่สิบเจ็ดนั้นเป็นวันพิเศษไปเสียแล้วหรือต่อให้มันตรงกับค่ำคืนอิสรอเมียราจมันก็ไม่ได้มีฮุกกลม ในการที่จะทำอามัลอิบาดะห์จะถือศีลอด จะละศีลอดจะรวมตัวกันที่มัสยิดแล้วไปละหมาดนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มี บางคนก็ต่ออายุกัน ไม่มีสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ค่ำคืนอิสรอเมียราจนั้น อิสรอคือการทะยาน ภาคพื้น ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่เล่าให้กับพวกเรานั้นได้ฟังเป็นหะดีษซอฮีฮ์ซึ่ง เป็นสำนวนที่ยาว ในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามมุสลิมนบีบอกว่าอูตีตุบิลบุรอก บุรอกนั้นได้ถูกนำมาให้กับฉัน บุรอกเป็นยังไงครับพี่น้อง บุรอกนี่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันสีขาวอับยาดุน สีขาว ตัวนี่คล้ายๆกับม้า เล็กกว่าลาแต่สั้นกว่าล่อ เป็นแบบไหนอย่างไรอัลลอฮุตะอาลาอาลัมนะครับในเรื่องนี้เราไม่รู้ มันเป็นเรื่องเก็บ เมื่อเป็นเรื่องเก็บนี่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายเราก็ต้องสงวนสิทธินี้เอาไว้ ผู้ที่รู้นั่นคือผู้ที่เคยประสบนั่นคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุตะอาลาให้ท่านนั้นได้เห็น และผู้ที่รู้ดียิ่งนั่นคือพระองค์อัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราคงไม่มโนกันไปว่าผู้หญิง ผมหยิกหยักโศกมีมงกุฎ ทาแก้มสีแดงด้วยตัวเป็นม้ามีปีก จะเป็นบุรอกตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับอันนั้นคือบุรอกที่ พี่น้อง อินเดียบังกลาเทศนำมาขายในบ้านเราตามงานสุเหร่า แล้วพี่น้องอย่าไปติดนะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแล้วว่าบ้านหนึ่งบ้านใดที่มีรูปภาพ เป็นสิ่งที่มีชีวิต อยู่หน้าบ้านอยู่ในบ้านมลาอิกะห์นั้นจะไม่เข้าบ้าน แต่บางคนบ้านเราเนี่ยไปติดเอาไว้หน้าบ้านไปติดเอาไว้ ข้างฝาผนังเยอะแยะเต็มไปหมดและสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ถูกต้องเป็นหลักความเชื่อที่ผิดนบีบอกว่าอูตีตุบิลบุรอก บุรอกนั้นได้ถูกนำมาให้กับฉัน คล้ายๆกับม้าเล็กกว่าลาสั้นกว่าล่อเป็นแบบไหนอย่างไรอัลลอฮุตะอาลาอาลัม ม้าเนี่ยมาในสภาพที่พี่น้องครับมีสองรายงานนะเป็นหะดีษซอฮีฮ์ทั้งคู่เลย หะดีษหนึ่งบอกว่า บ้านของท่านนบีน่ะหลังคาได้เปิดและญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็ได้มาหาท่าน ครั้งที่สองสายรายงานที่สองก็คือนบีนั้นนอนอยู่ที่หินโค้งอิสมาอีลแต่ไม่ได้หลับนะครับ แล้วญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็มาหาท่านนบี มาเนี่ยมาพร้อมกับภาชนะด้วยเป็นถาด แล้วก็มีน้ำซัมซัม ถามว่านำมาทำไมอะครับ นำมาเนี่ยเพื่อที่จะล้างหัวใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอมาถึงญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็ได้ผ่าอกผ่าตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเหนืออกแล้วก็ลงมาที่ใต้สะดือหรือเหนือสะดือโดยประมาณ ผ่าอกเนี่ยพี่น้องครับผ่าจริงไหมคำถามจริงครับ อานัสบินมาลิกซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอิสรอเมียราจกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย บอกว่าในซอฮีฮ์ท่านอิหม่ามมุสลิม อานัสบินมาลิกท่านเคยเห็นรอยที่เป็นการเย็บ ที่อกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเคยเห็นอานัสบินมาลิก เย็บสาเหตุอันเนื่องมาจากอะไรครับอันเนื่องมาจากเอาหัวใจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเอาออกมา เอาออกมาล้าง ใส่อีมาน บรรจุอีมานใส่ฮิกมะห์ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามว่าทำไมต้องใส่อะครับเพราะเดี๋ยวมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะได้เห็นในสิ่งที่ผู้อื่นไม่เคยเห็น จะได้ขี่สัตว์พาหนะที่มันพี่น้องครับก้าวทีเดียวเนี่ยมันไปสุดลูกหูลูกตา และไม่มีสัตว์ตัวไหนไม่มีสัตว์ใดทำได้เฉียกเช่นนี้อันเนื่องมาจากเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอล้างเสร็จสับเรียบร้อยบุรอกถูกนำมาครับ พอเวลาบุรอกถูกนำมานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ขึ้นไปขี่แล้วพี่น้องบุรอกมาด้วยกับมีสายบังเหียนด้วยนะครับ มีคันถือด้วยนะครับพี่น้องคอยบังคับ และก็มีอานเอาไว้ขี่ด้วยแต่เป็นแบบไหนอย่างไรเรารู้ไหมเราไม่รู้ นี่คือเก็บ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบุรอกตัวนี้ไม่ใช่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขี่เพียงผู้เดียวไม่ใช่ แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเองครับ บุรอกตัวนี้บรรดานบีท่านอื่นๆเคยขี่ด้วย หนึ่งในนั้นคือนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม พอหลังจากนั้นบุรอกก็ได้พาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปก่อนไปพี่น้องนิดหนึ่ง พอนบีขึ้นไปขี่เนี่ยบุรอกมันพยศนี่หะดีษบทนี้แหละครับในซอฮีฮ์ท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม บุรอกมันพยศ ญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็บอกกับบุรอกบุรอกนี่เจ้าเป็นอะไรเนี่ย เจ้าไม่รู้เหรอว่าชายคนนี้คือผู้ที่ดีที่สุดนะ ของมวลมนุษย์ได้ขี่เจ้าแล้ว และหลังจากนั้นบุรอกมันนิ่งแล้วมันก็เชื่อง และบุรอกก็ได้พาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทะยานไปที่ภาคพื้นนะครับไปแบบภาคพื้นเนี่ย ทะยานไปที่บัยตุลมักดิสที่ไหนครับมัสยิดอัลอักซอ ไปได้ยังไงครับพี่น้อง ไม่ได้ไปเต็มคืนนะครับไม่ได้ไปเต็มคืนนะฮะย้ำแต่ไปเสี้ยวเศษหนึ่งของคืนเท่านั้นเอง จากมักกะฮ์ไปสู่บัยตุลมักดิสนี่คือเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มักกะฮ์ไม่มีสนามบินนะครับพี่น้องมีกะที่จิดดะห์ ถ้าเราจะคำนวณว่าถ้าจะไปเครื่องบินเนี่ยนะอย่างน้อยมันก็สามชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงอยู่ประมาณนี้ แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ไปด้วยกับพริบตาครับ ด้วยกับเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอเวลาไปถึงมัสยิดอัลอักซอ พี่น้องครับนบีก็ไปผูกบุรอกเอาไว้พูดง่ายๆที่หลัก ข้างๆบัยตุลมักดิสข้างๆมัสยิดอัลอักซอถ้าใครเคยไปมัสยิดอัลอักซอพี่น้องครับ แซะเอ่ยไกเอ่ยเขาก็จะแนะนำแล้วครับว่าที่ตรงนี้แหละ คือครั้งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เคยมาผูกบุรอกเอาไว้และไม่ใช่นบีท่านเดียวนบีท่านอื่นๆด้วย พอหลังจากนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เข้าไปที่มัสยิดอัลอักซอแล้วละหมาดรอกอะตัยนีสองรอกอะต พอละหมาดเสร็จสับเรียบร้อยนบีออกมา ญิบรีลอะลัยฮิสสลามก็ถือถาดมาถือภาชนะมาสองอย่างด้วยกัน หนึ่ง ในเหยือกนั้นมีนม สองเหยือกนั้นมีสุรา ญิบรีลอะลัยฮิสสลามกำลังจะ มอบให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เลือก ว่าจะเอาอันไหนด้วยกับเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นแบบไหนอย่างไร แต่ญิบรีลนำมาให้กับท่านนบี แล้วนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่พี่น้องครับเลือกนม เลือกนมถ้าเป็นพวกเรานี่พี่น้องครับ สุราเป็นแน่เพราะเราอยากรู้อยากเห็นอยากประสบกับสุรามันเป็นแบบไหนอย่างไรโดยเฉพาะการที่ญิบรีลได้นำมามอบให้กับมนุษย์ แต่นี่ไม่ใช่พวกเราไงครับ นี่คือนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีเลือกนม พอนบีเลือกนมเสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับญิบรีลก็สนทนากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนั้นได้เลือกสิ่งที่เป็นฟิตเราะห์ สิ่งที่เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์นั่นคือนมนั่นเอง หลังจากนั้นพี่น้องครับ ญิบรีลก็พาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมียราจขึ้นไป เมียราจขึ้นไปนะครับถามขึ้นไปไหน อะกีดะห์ของเรานี่ต้องมั่นคงนะพี่น้อง อิสรอภาคพื้นแต่เมียราจคือขึ้นนะครับ ไม่ใช่อิสรอนี่ขึ้นไปเลยไม่ใช่นะฮะและบุรอกไม่ได้ขึ้นไปกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าพี่น้องฟังผมไปเรื่อยๆเนี่ยนะเพราะบุรอกถูกผูกเอาไว้ข้างๆบัยตุลมักดิสมัสยิดอัลอักซอเรียบร้อย ญิบรีลอะลัยฮิสสลามนำนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมียราจขึ้นไปไปยังไงอะครับไปด้วยกับลิฟต์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เป็นแบบไหนอย่างไรเราไม่รู้นะพี่น้อง การเมียราจขึ้นไปยังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีขึ้น ขึ้นยังไงอะไปกับญิบรีลแล้วไปยังไงอะไม่รู้ครับแต่ขึ้นแน่ และจังหวะที่อิสรอ นบีก็เห็นภาพนู้นเห็นภาพนี้เห็นภาพนั้นเยอะแยะเต็มไปหมดเมียราจขึ้นไปชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไปเจอกับนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม พอเวลาขึ้นไปนี่พี่น้องครับ ชั้นฟ้านี่จะมีเพดาน คนนี่พี่น้องครับจะไปไม่ได้แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปได้ไปด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮ์ ทุกชั้นฟ้าเนี่ยพี่น้องจะมีมลาอิกะห์ที่เฝ้าอยู่ มลาอิกะห์ที่เฝ้าจะยังไม่เปิดประตูให้นะ พอญิบรีลขึ้นไปมลาอิกะห์ก็ถามนี่ใครเนี่ย ญิบรีลก็บอกฉันคือญิบรีลแล้วใครมากับท่านน่ะอ๋อคนนี้คือมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ญิบรีลที่เฝ้าชั้นฟ้ารู้อยู่แล้วนะครับก็ถามต่อไปว่าเขาถูกส่งมาใช่ไหมญิบรีลก็บอกใช่ พอหลังจากนั้นประตูเปิด เปิดไปก็เจอนบีอาดัมและชั้นฟ้าเนี่ยแต่ละชั้นชั้นชั้นเนี่ยห่างกันห้าร้อยปีพี่น้องครับ ห้าร้อยปีนี่ตายกี่คนครับถ้าจะคิดว่าเป็นความตายของคนเราอะนะ แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิสรอเมียราจขึ้นไปนี่เศษเสี้ยวหนึ่งของยามค่ำคืนเท่านั้น คำถาม นี่เดชานุภาพของใครครับ ใครก็ทำไม่ได้นอกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นครับ ด้วยความเคารพ แล้วนบีก็ขึ้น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 ชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่งถึงสองเนี่ยการเดินทางห้าร้อยปีแต่นบีขึ้นไปอย่าไปนับนะครับว่าเสี้ยวหนึ่งหรือว่าเท่าไหร่เราไม่รู้ครับ ไปจนกระทั่งไปยังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไป รับเรื่องราวของวะฮีการละหมาดมา รับเรื่องราววะฮีการละหมาดมานี่พี่น้องครับทีแรกก็ห้าสิบวักตู พอเวลาลงมาแล้วมาเจอกับนบีมูซาอะลัยฮิสสลามก็พูดคุยกันสนทนากัน อุมมะของฉันนะบันีอิสรออีลนะยังทำไม่ได้เลยมุฮัมมัด ไปต่อรองกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถอะนบีก็ขึ้นไป พอเวลาขึ้นไปจนกระทั่งนบีบอกว่าท่านละอายแล้วพอแล้วในการที่จะต่อรองเรื่องราวของการละหมาดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท้ายสุดก็รับมาห้าวักตูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบ แต่หนึ่งวักตูเท่ากับการละหมาดสิบวักตูนะพี่น้องต้องจำอันนี้ให้ดี ฉะนั้นนี่คือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในเดือนพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายผมขออนุญาตไม่ระบุเรือนนะว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเอาว่าเคยเกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครั้งหนึ่ง คือเรื่องราวแบบนี้ พอหลังจากนั้นนบีก็ลงมาลงมาลงมามากับญิบรีลอะลัยฮิสสลามแล้วมาขี่บูรอกกลับบ้านของท่าน พอเวลากลับบ้านก็ไปเจอลูกพี่ลูกน้องของท่านไปเล่า ลูกพี่ลูกน้องของท่านบอกอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะเพราะไม่มีใครเชื่อหรอก ไปยังไงไบตุลมักดิส เขาเดินทางกันนี่โอ้โหเป็นแรมเดือน แต่เจ้าไปเนี่ยก็เห็นเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยแต่นี่เพิ่งจะกลับมาจากไบตุลมักดิสแล้วไปยังไงมายังไง ไปคุยกับพวกกุฟาร์มุชริกินกุฟาร์มุชริกินก็ไม่เชื่อครับ แต่มีคนหนึ่งเชื่อ และพวกคนต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่พวกกุฟาร์มุชริกินด้วยนะที่เชื่อท่านนบีนั่นคืออบูบากรอัสซิดดีก เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้กับบรรดาพี่น้องนั้นได้ฟังเอาไว้เป็นบทเรียน หนึ่ง พอเวลาใครถามว่า อิสรอเมียราจเกิดขึ้นในค่ำยี่สิบเจ็ดเดือนรอญับใช่หรือไม่พี่น้องตอบไปเลยครับไม่ใช่ สองมีบทบัญญัติให้ทำการละหมาดให้ทำการถือศีลอดในวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนรอญับหรือไม่ตอบไปครับไม่ใช่ไม่มี ยี่สิบเจ็ดเดือนรอญับก็เหมือนยี่สิบเจ็ดวันอื่นๆครับด้วยความเคารพ เราละหมาดห้าเวลาอย่างไรเราก็ละหมาดห้าเวลาอย่างนั้น ถ้าหากว่ามันไปตรงกับวันจันทร์หรือวันพฤหัสแล้วเราก็ถือศีลอดกันอยู่แล้วก็ถือศีลอดไปครับปกติมันไม่ได้มีความวิเศษวิโสอะไรไม่ใช่ และถ้าสมมุติว่ามีคนถามหรือสนทนากันเรื่องราวของอัลลอฮ์ว่าอยู่ที่ไหนพี่น้องตอบไปนะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เบื้องบนอยู่บนอารัชของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าหลักฐานนี่เอามาจากไหนก็นี่ไงครับพี่น้องการอิสรอและเมียราจของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีไปหาอัลลอฮ์ที่ไหนอะครับ ก็ขึ้นไปตามชั้นฟ้าตามชั้นฟ้าตามชั้นฟ้าจนกระทั่งญิบรีลอะลัยฮิสสลามบอกว่าที่ตรงเนี้ยฉันเข้ามาไม่ได้แล้วที่ฉันเข้ามาได้เพราะเกียรติของท่านมุฮัมมัด และญิบรีลก็บอกให้มุฮัมมัดเข้าไป ให้เข้าไปเข้าไปด้วยกับการวะฮีของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ไปไหนครับเนี่ยไปไหน นี่คือหลักฐานพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายและถ้าหากคนหนึ่งคนใดไม่เชื่อนั่นแหละครับ ไม่ใช่ซุนนะห์ของท่านนบีไม่ใช่หลักอะกีดะห์ของอัลลุซุนนะห์วัลญะมาอะห์เพราะอัลลุซุนนะห์วัลญะมาอะห์ที่แท้จริงเขาจะเชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่เบื้องบน อยู่บนอารัชของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่จะอยู่แบบไหนอย่างไรอัลลอฮุตะอาลาอะลัม นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับบรรดาพี่น้องในเรื่องราวของเดือนรอญับที่มันมีหลักความเชื่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราไม่รู้หรอกครับ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรแต่หลักความเชื่อนั้นเราต้องเชื่อโดยปริยายห้ามมีคำถาม และอันใดที่มันไม่ใช่หลักความเชื่อของเราเรื่องราวของบุรอก เรื่องราวของ การจัดงานค่ำที่ยี่สิบเจ็ดเดือนรอญับการถือศีลอดนู่นนี่นั่นให้ละทิ้งในสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปเพราะเรื่องราวของศาสนาพี่น้องจำเอาไว้จะทำเรื่องหนึ่งเรื่องใดนั้นต้องมีหลักฐาน ให้สั่งใช้ให้ทำ ถ้าไม่มีหลักฐานจบครับ อย่าไปทำ เพราะฉะนั้นขอดุอานะพี่น้องให้บรรดามุสลิมของพวกเรานั้นกลับมาสู่แนวทางที่ถูกต้องที่มาจากนบีมาจากซอฮาบะห์มาจากซะลัฟซอเลห์หรือเป็นองค์รวมว่าคืออะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ที่แท้จริงอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะกัฟฟารา